เดินทางเข้าประเทศอังกฤษตอนนี้ต้องถูกกักตัวไหม คลิปนี้ออฟพูดตอนวันที่ 29 พฤษภาคม เพื่อนๆไม่รู้ว่าสงสัยแบบเดียวกับออฟไหม คือออฟสงสัยว่าช่วงไวรัสโควิดกำลังระบาดเนี่ย เราก็รู้ว่าที่ยุโรปเนี่ยเขาก็เสียหายหนักใช่ไหม มีคนติดเชื้อเยอะมากๆ ในฐานะที่เราเป็นพวกชอบเดินทางไปประเทศเขาอะไปเที่ยวหรือไปเยี่ยมใครก็แล้วแต่เนี่ย ต่อไปนี้จะยุ่งยากมากขึ้นไหม จะต้องไปทำอะไรไหม เพราะเราก็เคยได้ยินว่าอยู่ต่างประเทศแล้วจะกลับมาประเทศไทยเนี่ยก็ต้องไปตรวจ ต้องมีใบรับรองจากโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วของเขาล่ะ ถ้าเราจะไปประเทศเขาอะ ก็ปรากฏว่านะ เท่าที่อ๊อฟอ่านดูนะ คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เฉพาะประเทศอังกฤษ ซึ่งถือว่าเขาติดเยอะแท้ๆ แต่เขากลับเปิดให้ขอวีซ่าเป็นประเทศแรกเลย ซึ่งตอนนี้ประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยยังเงียบกันอยู่ ยังไม่เปิดให้ขอวีซ่า คือถือว่าเปิดเร็ว แล้วก็แปลกว่าเขาอะติดเยอะที่สุดด้วยซ้ำนะ จากที่เอาเปิดหน้านี้ให้ดูเพราะว่าอังกฤษตอนนี้ถือว่าติดในยุโรปนะ ติดโควิดเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งแล้วนะ เมื่อก่อนเราจะได้ยินใช่ไหมเนี่ยอิตาลีเนี่ย ตอนเนี้ยณวันที่พูดเนี่ย 29 พฤษภามีคนเสียชีวิต 33,000 คน แต่อังกฤษครับฟาดไปแล้ว 37,000 คน เป็นอันดับหนึ่งแล้ว อิตาลีหล่นมาเป็นอันดับ2แทน แล้วก็ ฝรั่งเศสก็เป็นอันดับ3ก็คือสรุปว่าเท่าที่อ่านดูนะ เขาไม่ได้เคร่งเลย คือเวลาเข้าประเทศเนี่ยไม่ได้เคร่งเลย เราก็หวังว่ายุโรปประเทศอื่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเคร่งบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่อยากทำอะไรยุ่งยากใช่ไหม ก็ต้องรอเขาประกาศออกมาอีกทีหนึ่ง พอดีว่าข่าวเนี้ยเอาไปเจอจากนี่นะ VFS UK Thailand เนี่ย ตรงหน้าเนี้ย ไอ้แท็บสีส้มๆเนี่ยเราคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็คือ ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า ตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายนนะ คือจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายนเนี่ย ก็คือการเดินทางเข้าประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ย จะต้องมีรู้ข้อมูลพวกนี้ด้วยก็คือจากลิงก์นี้ โอเค กดเข้าไปก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย นี่ไง Coronavirus and การเข้าประเทศ UK ทีนี้ออฟก็จะมาเล่าให้ฟังว่าในเนี้ยบอกว่ายังไงบ้าง ซึ่งออฟก็ในความคิดของออฟเฉยๆนะ ออฟคิดว่า ถ้าเทียบกับที่เราคิดว่ามันน่าจะเคร่งกว่านี้ใช่ไหม ปรากฏว่า ดูไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่เลย แล้วเราจะต้องถูกกักตัวไหม ตามหัวข้อที่ออฟพูดเนี่ย กักตัวเหมือนอย่างที่ตอนเนี้ยประเทศไทยอ่ะ ใครจะเดินทางมาก็ต้องถูกส่งไปกักตัวก่อนใช่ไหม เหมือนเข้าค่ายกักกันหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าของเขาเนี่ยไม่ต้อง คือไม่ต้องไปกักตัวที่ค่ายอะไร ไปกักตัวที่บ้าน แล้วก็กฎระเบียบอะไรเนี่ยดูไม่เคร่งเลย งั้นเดี๋ยวขอเล่าไปตาม ในหน้านี้ก่อนดีกว่านะ เมื่อคุณเข้า UK เนี่ย คุณจะต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่ 8 มิถุนายน ก็คือ 1 ก็คือคุณจะต้องเตรียมรายละเอียดของการเดินทาง แล้วก็ที่อยู่ติดต่อของคือ contact detail คือข้อมูลการติดต่ออาจจะเป็นที่อยู่เบอร์โทรหรืออะไรต่างๆเนี่ย ที่อยู่ในอังกฤษให้กับเขาด้วย แล้วก็ ห้ามออกจากสถานที่ที่เราอยู่อะ ในช่วง 14 วันแรกก็คือต้องกักตัวอยู่ดีแหละ แต่ว่ากักใน ที่อยู่ที่เราให้เขาไปอะไม่ได้ไปกักที่โรงแรมหรือกักที่ค่ายอะไรไง เราก็กังวลเรื่องนั้นใช่ไหม แล้วทีนี้ใครที่ไปเที่ยวแล้วต้องกักตัว 14 วันก่อนเนี่ยคงไม่ได้เที่ยวแน่ๆใช่ไหมก็คงต้องเป็นคนที่ไปเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมแฟนเยี่ยมเพื่อนนั่นแหละ เขาเรียกใช้คำศัพท์ว่า self isolating คือกักตัวเองอะ แล้วทีนี้เอาแบบกฎแบบคร่าวๆสรุปเลยนะว่า ไอการกักตัวใน UK ต้องทำอะไรบ้าง ตรงนี้เขาก็สรุปมานะว่าขอแนะนำให้คุณก็คืออยู่ที่บ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ work from home if you can <laughs> คงไม่ได้ work หรอกมั้งไปเยี่ยมหรือไปเที่ยวนี่ แล้วก็ติดต่อผู้คนคนอื่นน่ะให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เว้นระยะห่าง ถ้าคุณออกข้างนอกก็คือ2เมตร เท่าที่จะทำได้คือถ้าเป็นไปได้ก็2เมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆเอ๊ะก็ดูไม่ค่อยต่างจากตอนอยู่ประเทศไทยสักเท่าไหร่เลยเนาะ ทีนี้ก็คืออย่างที่บอกอ่ะคือเขาต้องการให้เรากรอกไอ้ข้อมูลการติดต่อใช่ไหมเสร็จแล้วก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าคุณปฏิเสธนะไม่ยอมทำตามที่เขาบอกก็จะโดนปรับ100ปอนด์โอ้ยไม่แพง หมายถึงว่าถ้าไม่ยอมให้ข้อมูลนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ยอมกักตัวโดนปรับ 1,000 แล้วทีนี้การให้ข้อมูลติดต่ออะไรเนี่ยให้ยังไงอ่ะเขาบอกว่าตั้งแต่8มิถุนาเนี่ยก็คือคุณจะต้องกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มออนไลน์ ก่อนที่คุณจะมาซึ่งณวันที่พูดเนี่ยคือมันก่อน8มิถุนาไงก็เขาบอกว่า มันจะขึ้นหลังจากวันที่8มิถุนาแล้วฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมาดูทีหลังก็จะมีแหละ ก็คือได้วีซ่าแล้วปุ๊บก็มากรอกตรงนี้ก่อน แล้วยังไงต่อเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง ต่อไปก็คือที่อ๊อฟบอกว่าไม่เคร่งไม่เคร่งเนี่ยจะยังไงเนี่ยคือกักตัวเอง self isolate เนี่ยใน14วันแรกที่เข้า UK เนี่ยคือแค่14วันแรกนะหลังจากนั้นก็คือก็ไปทำตามปกติคือหมายถึงว่าใช้ชีวิตแบบ social distancing อะไรเหมือนที่เราทำตอนอยู่ที่ไทยในตอนเนี้ย ก็คือเมื่อคุณเข้ามาประเทศอังกฤษแล้วเนี่ยก็คือให้ ตรงไปออกจากสนามบินให้ตรงไปที่ที่คุณจะกักตัวเลยก็คือเป็นที่บ้านใครก็ได้หรือที่อยู่ที่โรงแรมหรือที่ไหนก็ได้ตามที่คุณได้ให้ข้อมูลเขาไว้อะเพื่อนหรือครอบครัวเนี่ยก็มารับเราจากสนามบินไปเลยแล้วก็ไม่ควรใช้ไอการเดินทางสาธารณะ ถ้าเป็นไปได้เอาไม่ได้บังคับนะก็คือถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ไอการขนส่งสาธารณะเนี่ยก็คือให้ใส่อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันปิดจมูกกับปิดปากเรา <laughs> เขาไม่ได้บอกให้ใส่หน้ากากอนามัยนะเขาบอกว่าให้ใส่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันปิดปากปิดจมูกเราแล้วก็อยู่ห่างจากคนอื่นเนี่ยอย่างน้อย2เมตร ทำไมดูไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่เลยเนาะของเราเหมือนจะเคร่งสักกว่าเพราะว่าได้ยินว่าตอนนี้ก็จะต้องแบบไปไหนมาไหนก็จะต้องใช้แอปยิงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้บอกแค่ให้อยู่ห่างๆกันแล้วก็ใส่อะไรปิดหน้าปิดปากเท่านั้นปิดจมูกปิดปากเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ห้ามจากออกจากสถานที่ที่คุณอยู่เนี่ย14วัน แต่คุณจะออกได้เขาก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันออกจากไอ้ที่ที่เรากักตัวเนี่ยก็คือกรณีที่ต้องการรับการรักษาพยาบาลหรือว่าต้องการไป รับการสนับสนุนจาก social service หรือว่าจะต้องไปซื้ออาหารหรือว่าจะต้องไปงานศพอะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงจะอยู่บ้านเนี่ยก็ควรจะอยู่ห่างๆแล้วก็ควรจะติดต่อกับคนในบ้านเนี่ยให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ใช้พื้นที่ในบ้านน่ะที่มันเป็นพื้นที่แชร์กันอย่างเช่นห้องรับแขกหรืออะไรให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ถ้าเกิดเราอยู่โรงแรมเราห้ามใช้พื้นที่สาธารณะอย่างเช่นตรง reception หรืออะไรอ่ะพื้นที่ตรงกลางอ่ะหน้าประตูทางออกโรงแรมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ห่างจากพวก พนักงานโรงแรมอย่างน้อย2เมตรอะไรอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือว่า หลังจาก14วันผ่านไปแล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องกักตัวแล้ว แล้วก็คงต้องทำตามกฎอะไรตามปกตินั่นแหละเหมือนกับตอนที่เราอยู่ไทยนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดนะอันนี้คือกรณีที่เราเดินทางจากไทยใช่ไหมไอ้กฎเนี่ยมันไม่ครอบคลุมถึงคนที่มาจากนี่นะไอร์แลนด์แล้วก็อะไรอะประเทศของที่อยู่ในเครือของเขาบางอันอะไรเงี้ยตามชื่อเนี้ย ก็คือถ้ามาจากประเทศพวกนั้นนะก็ไม่ต้องกักตัว14วันก็ได้ โอเคครับจบแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้าเราก็คงมานำเสนอกันอีกขอบคุณที่รับฟังครับ